ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตร การประมง แล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม พี่น้องครับ มาพ้อกันอีกแล้วนะครับเด้อ กับคอกงัวของพ่อหนอมนะครับพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นกะมีงัวมาแบ่งปันพี่น้องนะครับ กะอยู่นี่กะเป็นงัวท้องหลายโตอยู่เด้อครับเด้อ
เอาไปนี่ก่อน
หัวโล้นๆนะครับพี่น้องครับ เราสิเปิดจากตัวหัวโล้นตัวนี้ก่อนว่าซั่นครับ
โล้นธรรมชาติเลยนี่
โล้นธรรมชาติ พิกัดนะครับ อยู่ที่บ้านมี ตำบลขวาว อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องครับ กะอยู่ใกล้ๆ วิทยาลัยเกษตรนี่แหละครับพี่น้อง เอา ก่อนอื่นกะจะไปเบิ่งงัวกะทักทายกับพ่อหนอมกันครับ พ่อสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
มีงัวหัวโล้นมาใหม่นะพ่อ
ครับ แม่นี่เข้าใหม่ครับ
อันนี้เข้ามาใหม่เด้อครับ
ท้อง 3 เดือนกว่า ท้องวีโก้ 2 ล้าน
โอ้ ตัวนี้ท้องวีโก้ 2 ล้าน
ครับ
ท้อง 3 เดือนกว่า อันนี้ตรวจท้องให้แล้ว
3 เดือนกับ 27 มื้อครับ ตรวจท้องเรียบร้อยครับ
ตรวจท้องเรียบร้อยเด้อครับพี่น้องครับ
20 กันยา
อันนี้มีใบอยู่เนาะครับพี่น้องครับ ครับ นี่เด้อ ท้องผสม 20 กันยา 65 นะครับ กำหนดคลอดกับวันที่ 5 กรกฎาคม 66 นะครับพี่น้อง เป็นงัวหัวโล้นธรรมชาติ ไซส์นี่ก็ 145 บวกพุ้นเด้อพี่น้องเด้อ ตัวใหญ่อยู่เด้อครับเด้อ ตัวนี้ นี่แหละ
โล้นธรรมชาติเลย
งัวหัวโล้นธรรมชาตินะครับ
ครับ สีทอง แต่ว่าแดงเข้มกับ
แดงนะครับพี่น้อง
แดง แดงนี่ก็ใส่ได้แล้ว
ครับ จังตัวนี้นี่พ่อเปิดเท่าไหร่ครับ
แม่นี่เปิด 67,000 ครับ
พี่น้องด่วนเลยครับ
บ่แพงเด้ ผู้ใด
67,000 อันนี้
งัวท้องอย่างดี
คืองัวท้องนะครับ
ครับ พี่น้อง เป็นงัวท้อง
นี่ 67 นะครับเนาะ
บ่มีด่าง บ่มีจุดเลยล่ะ
เด้อ บ่มีจุด บ่มีด่าง
บอดดี โบด
นี่ขอบ
หูดำปึ๊ด
นี่นะครับเด้อ ตำหนิบ่มีเนาะพ่อเนาะ
ครับ บ่มีหรอกครับ
ไอ้ราคานี่พ่อส่งฮอดไสครับ ส่งฟรีฮอดไส
150 กิโลครับ
150 กิโลนะครับพี่น้องครับ เป็นงัวเครื่องดำนะครับเด้อ ทรงดีเลย โคนหางค่อนข้างที่จะใหญ่เลยเด้อพี่น้องครับ ตัวนี้ใหญ่อีหลี
ใหญ่สูง
กะเครื่องดำนะครับพี่น้องครับ
น้ำนมเป็นน้ำผึ้งแล้ว เป็นยางมะตูมแล้ว
นี่นะครับเด้อ น้ำนมเป็นยางมะตูมแล้วนะครับเนาะ เอาพ่อไอ้ฝากเบอร์โทรศัพท์ครับผม
ฮู้ครับ นิสัยดี บายใส่ก็บ่เป็นหยัง
ฮู้เชื่อง
064
ครับผม
006
ครับ
6263 ครับ
ครับผม เอา พ่อฮู้
ติดต่อโทรมาเลย พ่อหนอมงัวงาม
พ่อหนอมงัวงามนะครับ
ครับ บ้านมี ตำบลขวาว
67 นะครับพี่น้อง
อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคามนะครับ
นี่เด้อ นี่ จับได้บายได้ เบิ่งแผ่นหลังนะครับเนาะ เดี๋ยวผมสิพาเบิ่งข้างนี้ให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับเนาะ นี่เด้อ นี่ ตัวแรกเห็นแล้วถูกอกถูกใจโทรมาเลยพี่น้องครับ นี่
ฮู้ครับ
โอ้โห จับได้บายได้นะครับเนาะ
นั่นครับ
นี่นะครับเด้อ นี่ที่เบิ่งข้างนี่นะครับเนาะ เอา ตัวแรกเป็นไงครับพี่น้องครับ ถูกใจครับบ่ครับผม
หัวโลนพร้อมหัวโลนมีท้องพร้อม
นี่นะครับเด้อ ตัวต่อไปตัวไหนครับ
ต่อไป
ตัวที่สองนะครับพี่น้องครับ เอาตัวไหนวันนี้พี่น้อง
ด้านหลังครับ
ด้านหลังนะครับพี่น้องครับตัวนี้ก็เป็น
ครับ
งัวสาวนะครับพี่น้องครับเป็น
เอาก็
F1 นะครับ
สวนเสื่องแล้วครับใกล้พ่อเสื่องเนี่ยบัดนี้
ใกล้แล้วนะครับพี่น้องครับ
ครับเป็นน้ำเมียกออกแล้ว
ใส่กับ145คือกันนะครับตัวนี้พี่น้องครับใจหนาลึกเด้อครับตัวนี้พี่น้อง
ครับใหญ่หนาบัดนี้โอ้ ใหญ่คักแล้ว โบดขาดำปืดเลยนี่
ตัวนี้เป็นงัว F นะพ่อเนาะ
หัวเอฟ
ตีเบอร์เด้อครับทางขวางคุณลูกพ่อได้ครับตัวนี้ในใบ
ครับ สีไว้ครับ
ลูกซีไว้เด้อครับพี่น้องครับบดเข้มนะครับเด้อเดี๋ยวผมจะให้เบิ้งไกลๆนะครับเนาะ
ครับ โบดเข้มโบดเข้มมีด่างข้อน้อยๆบ่ไปหยัง
นี่นะครับเด้อ
ได้ด่างมาตัวกันให้ลูกปอดเอาเว้ย
บดเข้มดีนะครับพี่น้องครับ
ขาว่าเท่าไหร่
ตัวนี้เดี๋ยวจะให้เบิ้ง
ผสมท้องนี่ราคา ค่าเข่า10ย่อยเลย
เบิ้งมุมกว้างๆนะครับพี่น้องครับ นี่เด้อตัวนี้ผู้ใดอยากจะได้นะครับเนาะ มาเลือกมาชมเอาตัวนี้นี่พอเปิดเท่าไหร่ครับนี่
นี่69ครับ
ตัวนี้69เด้อครับพี่น้องครับเป็นงัว F1 นะครับเนาะ นี่เด้อ เครื่องดำขอขาดำดีเด้อครับพี่น้องครับ
ครับโอ้ดำปุดเลยละ
หางยาวเลยนะครับพี่น้องครับตัวนี้ นี่ ผู้ใดอยากจะได้งัวงามๆนะครับพี่น้องของพ่อหนอมบ่มีตำหนิเด้อครับพี่น้องเด้อ
บ่มีครับ
ตำหนิบ่มีนะครับเนาะ
ขาทกขาถอนดูข้างหลอดข้างจมบ่มี
นี่69นะครับเนาะตัวบักใหญ่นะครับพี่น้อง นี่เด้อ ตัวใหญ่อยู่เด้อครับพี่น้องครับมาเบิ่งมาเลือกมาชมเอาตัวจริง
โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่หนาลึกแม่นี่ทาย
หนาคอกอีกที่นึงหนาลึกๆนะครับพี่น้อง
ผสมติดท้องเนี่ยก็ห่วย
ครับผม
ราคา10พู้นแล้ว
หูเด้อครับพี่น้องเด้อเพิ่งแผ่นหลังนะครับเนาะ
โอ้มึนเพิ่นนี่
หูเชื่องๆนะครับพี่น้อง
นิสัยดี บายแท้ก็บ่เป็นหยังเนาะ
เดี๋ยวที่ดึงมาให้เบิ้งข้างสีข้างนี้ครับนะครับเนาะ นี่นะครับเด้อเดี๋ยวเบิ้งสีข้างนี้ยืนลูกไปนี่นะครับเด้อสีจริงๆเป็นทั้งสีนะครับพี่น้องครับเห็นชัดไป นะครับ69,000อยากจะได้
ผู้ใดเป็นเจ้าของด่วนเลยครับ
มาเอานะครับพี่น้องครับ
ส่งถึง ประตูบ้านเลย
ทรงหอดหนาคอกครับพี่น้อง ต่อไปนะครับพี่น้องครับยังมีงวดทองอีก2ตัว
อีหงแดงครับ
เอาแม่หงแดงนี่แหละครับ
หงแดงยังรู้นะ
ตัวบักใหญ่เด้อครับตัวนี้
ท้อง6 เดือนแล้วนี่
ท้อง6 เดือนแล้วใส่160ผุนนะครับโอ้ย150ผุนนะพี่น้องเด้อ
ครับ หงแดงท้องสติงเล่
ท้องสติงเล่นะครับเนาะ
ครับเดี๋ยวเอาใบ
มีใบอยู่เนาะครับ
นี่ใบผสมครับ
ตัวนี้ท้องสติงเล่เด้อครับพี่น้องครับ นี่ตัวแดงๆใหญ่ๆเลยนะครับพี่น้อง
นี่ใบผสมครับ
ตัวนี้
พี่น้องเพิ่นเบิ่งเพิ่นจังสิเข้าใจจังสิ
มีใบนะครับ
มั่นใจ
สติงเล201นะครับ ผสมวันที่เดี๋ยวผมเบิ่งกันพี่น้อง ผสมวันที่6 กรกฎาคม 65กำหนดคลอดกับ21 เมษายน 66นะครับเนาะ เอาตัวนี้ใหญ่ๆแดงๆ
ใหญ่แดง
ให้ ลูกที่ได้พอในท้องนี่
ที่สองครับ
ตัวนี้
ตัวก้อนเป็นงวดเถิกนะ
ตัวแรกนี่เป็นงวดเถอะคนแยกไปแล้วเด้อครับพี่น้องครับวันนี้ก็เอากันสลับกันกับเป็นตัวแม่แล้วครับพี่น้องครับตัวต่อไปเนาะใหญ่ยาวแดงบ่มี
ครับ แยกไปแล้ว โอ้แดงแดงแดงครับ
ด่างบ่อย่างเลยครับพี่น้อง นี่ เอาผู้ใดมักตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับพ่อนี่
แม่นี่ก็เปิด69คือกันครับ
ตัวนี้เปิด69คือกันนะครับพี่น้องครับ
69,000คือกันครับใหญ่
69,000ไผอยากได้งวดทองมาเอาพี่น้องครับ
ใหญ่หูตัวนี้เที่ยง
ตัวใหญ่ๆหูคือกันนะครับเนาะเชื่องๆนี่นะครับเด้อลูกที่สองอยู่ในท้องนะครับเนาะ
นิสัยดี
นี่อยากได้ตัวนี้แล้วสิย่างให้เบิ่งทั้ง
นี่เขาก็บ่ได้ย่านเพราะว่ามันฮู้
ตัวนี้ฮู้เชื่องนะครับเด้อ
เชื่อง
นมบ่มีติ่งนะครับเนาะ
ผู้ใดมักบายมักจับมันเนี่ย
แข้งขาบ่มีปัญหา เอาผู้ใดก็กำลังหางัวฮู้ๆ อยู่นะครับเนาะ
งวดพร้อมกับท้อง
นี่นะครับเบิ่งข้างนี้ บ่มีปาน บ่มีด่าง บ่มีแป้วเลยเด้อครับ พี่น้องครับ
ปอด นี่แดงปอดเลย
นะครับเนาะ เอาผู้ใดอยากจะได้ตัวนี้นะครับเนาะ
นี่เป็นเจ้าของเลย โทรมาด่วนครับ
โทรด่วนเลย เดี๋ยวผมสิพาเบิ่ง
ราคามันยังบ่ทันแพงนี่
ครับ เบิ่งสีดีๆ นะครับ พี่น้องครับ นี่ ตัวใหญ่ๆ นี่แหละครับผม 69 นะครับ ต่อรองเอาอีกพี่น้องครับ ส่ง
ครับ ยังลดได้นิดหน่อยอยู่
ฮอดหน้าบ้าน
บ่ได้เอา นะครับเด้อ หมดดอก
ตัวนั้น 67 กับท้องแรกตัวบักใหญ่บักงาม หัวโล้นธรรมชาติพร้อม เอา
ใหญ่สูงตัวนั้นก็ได้
ตัวใดมาเลือกมาชมเอาครับ ยังมีอีกตัวหนึ่งนะครับเด้อ ผู้ใดมักหัวโล้นงามๆ แดงๆ เข้มๆ ใหม่ๆ นะครับเนาะ ยังมีให้ชมอีกตัวหนึ่งอย่างเด็ดเลยนะครับ มาเบิ่งตัวนี้นะครับเนาะ นี่
เด้อ นี่แดงเข้มเลยนี่
ตัวนี้แดงเข้มนะครับเนาะ เฮ็ดหัวโล้นให้แล้วนะครับ ขอบหูดำๆ
เล็กทางนอกมันหายแล้วบัดนี้ หายดีแล้วบัดนี้
นี่นะครับเด้อ ตัวนี้
แม่นี่ 4 เดือนกว่าครับ
ตัวนี้ท้อง 4 เดือนกว่าแล้ว เดี๋ยวผมดิ
ท้อง 68
เบิ่งมาทางนี้ให้นะครับเนาะ ลุกมาทางนี้ เออ นี่นะครับเด้อ จอดกันลุกมาเนี่ย ตัวนี้ท้อง KF68 4 เดือนกว่าแล้วเนาะพ่อ
ครับ 4 เดือนกว่า
ตัวนี้บักงามเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมักงามๆ สวยๆ แบบนี้นะครับ
สม 7 กันยา
นี่มีใบอยู่เด้อครับพี่น้องครับ
มีใบ มีใบครับ
ผสม 7 กันยานะครับเนาะ กับกาเลต ผสมวันที่ 7 กันยานะครับ กำหนดคลอดกะ 30 มิถุนา 66 เบิ่งทรงนี่ด้านข้างสูงกะ 145 บวกได้นะครับ พี่น้องครับ ตัวนี้ เอา งัวสาวเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้ท้องแรก แดงดีแดงเข้มตะไนนะครับ พี่น้องครับ
แดง แดง
นี่นะครับเด้อ
นมลงแล้ว นมอ่ะ
หูเฉิงเชิงเบิ่งแผ่นหลังนะครับ พี่น้องครับ นี่ย่างแตกนะครับเนาะ เอาพอตัวนี้นี่พอเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เอาตัวนี้ 11 5 ครับ
11 5 นะครับ พี่น้อง มันตัวงามนะครับเด้อ มาเบิ่งเอา
งาม ตัวนี้งาม
นะครับเนาะ นี่ พวงหางนะครับ พี่น้องครับ เบิ่งเอา โคนหางกะใหญ่ๆ เลย
ใหญ่ นมลงแล้วน้ำมือใหญ่ออกเลยบัดนี้
นี่นะครับ บ่มีตำหนิเนาะพ่อเนาะ
บ่มีครับ
บ่มีตำหนิเด้อครับ พี่น้องครับ นี่เด้อ พี่น้องอาจสิสงสัยว่า
หนอกดี หนอก
เออ หนอกบักใหญ่นะครับ
หางงาม
นี่ แต่ว่าก็สิพี่น้องก็สิสงสัยว่าไอ้ตรงหนอกนั้นเป็นอีหยังเนาะครับ พี่น้องครับ เออ
อันนั้นเหล็กทางมัน
อันนี้ฮอย อันนี้มันขูดเหล็กนะครับ พี่น้องครับ
หายแล้วครับ
หายแล้วล่ะครับผม
ยาแหล่ท่าหายแล้ว
นี่ยาแหล่ท่าหายแล้วนะครับเนาะ นี่นะครับเด้อ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งข้างนี้ชัดอีกทีหนึ่งนะครับเนาะ นี่ ตัวอย่างใหญ่อย่างลึกเด้อครับ อยู่ใกล้ๆ นี่ มาเบิ่งอีกทีหนึ่งนะครับเนาะ ผู้ใดมักงัวใหญ่ๆ
อยู่ไกลก็โทรด่วนเลย บ่ต้องมาเบิ่งก็ได้ ผู้อยู่ไกลอยากเบิ่งก็มา
ครับผม เบิ่งมุมกว้างๆ เบิ่งหน้าอก เบิ่งความยุ่ยๆ นะครับเนาะ
ตรงหมดแล้ว ภาคเหนือ ภาคอีสาน ส่งฮอดประจวบ ชุมพรหมด ภาคใต้หมด
เอา นี่นะครับเด้อ นมเต่งแล้วพี่น้อง
นมลงแล้ว นี่นมเนี่ย
นี่ เบิ่งแผ่นหลัง เอา
ออกเป็นยางมะตูมแล้ว
มาเลือกเอาครับพี่น้องครับ จากคอกของพ่อหนอมนะครับเนาะ เอา มื้อนี้ก็มีให้แค่นี้นะครับ จากคอกของพ่อหนอมครับผม อยากได้ตัวไหนมาเลือกมาชมเอานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ